Yeah.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Stone Age เหมือนเคยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ ที่ผู้เล่นใหม่ ทุกคนควรจะมีนะครับ ย้ำว่าควรจะมีเลยนะตัวเนี้ย มาดูกันครับว่าตัวอะไร <coughs> กดผิด นี่ครับตัวนี้เลย King Bookie นะครับ ที่เอาน้ำกับพืชมาผสมกันนะครับ จะได้ตัวนี้ มาดู skill ของเขากัน <coughs> skill นะครับ พลังป้องกันของตนเองเพิ่มขึ้น 60.5% เป็นเวลา 2 รอบนะครับ ถ้ากดใช้ก็ กดใช้ปุ๊บ พลังป้องกันจะเพิ่มแล้วก็จะมี ยั่วยุด้วยนะครับ skill นี้จะมียั่วยุ แล้วก็ตอบโต้ด้วยโอกาสตอบโต้ คล้ายๆ ใครเคยเล่นเกม Seven Knights ก็คล้ายๆ Rudy ครับ Rudy นะครับ ยกโล่ แล้วก็ใส่หินดูดเลือดนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าเขาจะมี passive เขาจะมี skill ฟื้นฟูครับ ฟื้นฟูเลือดตัวเองครับ แล้วก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 23% นะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 23% นะครับ นี่ครับตัวนี้ ใครที่ไม่ผ่านด่านตัน ไปไหนไม่ได้ครับ ด่านตันอยู่เงี้ย ลองมาเอาตัวนี้เข้าทีมแล้วก็อัพดูครับ นี่ครับ มันจะมีแบบ ข้ามขีดจำกัดด้วยนะครับ โหดขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้ทำนะตัวเนี้ย มันแบบช่วยได้เยอะเลยอะ ครับ วิธีจะทำสำหรับคนที่ไม่ มันจะมี quest อยู่นะ ที่จริงอะ เขาจะมี quest ให้อยู่นะ ตรงเนี้ย ลองดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีก็ หาได้นะครับ เข้ามาที่ผจญภัย <coughs> ครับ เข้ามาที่ผจญภัยแล้วก็ ด่าน 1 2 ครับ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวผสมของพืชนะครับ แล้วก็มา กดมาที่กวาดล้าง กดมาที่นี้แล้วก็ กด 3 ครั้ง กดกวาดล้างได้เลยนะครับ แล้วก็ 1 3 นี่ตัวนี้ นะครับ เหมือนเคยนะครับกดกวาดล้างแล้วกดจับ กลุ่มแล้วคลิกจับกลุ่มแล้วก็เลือกกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ เพราะถ้าเกิด3ครั้งจะเอาไปย่อยได้นะครับ พอเราจับมาเรียบร้อยแล้วนะเราก็ เข้ามาที่ห้องวิจัย แล้วก็มาผสม ทั่วไป นี่ครับ แล้วก็เลือกดูนี่ตัวนี้นะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าต้องใช้เศษของ เนี่ยธาตุน้ำเนี่ย15แล้วก็ไอตัวเนี้ย10ครับแล้วก็หิน7ถึงจะรวมได้เป็นตัวนี้นะครับ เราจะหาเศษยังไงนะครับเราก็ต้องมา อำลานะครับ เพื่อย่อย ให้ monster เป็นเศษ เอ้ยไม่ใช่ monster ดิไดโนเสาร์ เป็นเศษก่อน นี่ครับ กดมาที่อันนี้แล้วก็กดอำลานะครับ เราก็จะได้เศษมา กดอีกครับยังไม่พอ เพราะเขาใช้15นะครับ ตามครั้ง นี่ครับเราก็อำลาตัวที่มันเป็น ที่มันใช้เป็นวัตถุดิบนะครับเพื่อผสม พออำลาเสร็จเราก็กดมาที่ผสมนะครับ กดที่ทั่วไป นะครับผมขาดอันนี้อีก4หินพืชอีก7พอดีผมไม่มีถ้าเกิดว่าคนมีก็ พอ ส่วนผสมครบหมดแล้วนะครับ แล้วเราต้องมีตัวต้นแบบเป็น1ตัวนะส่วนผสมครบหมดแล้วเราก็คลิกมาที่ผสมได้นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ พอผสมเสร็จ เดี๋ยวผมเอาไปลองก่อนเลย ผมใช้ไปแล้วนะ อัปเกรดไปแล้ว ให้ดูนะครับว่ามันดีนะครับ ผู้เล่นใหม่ควรจะมีกันทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวแท้งนะครับสำหรับเอามายืนอยู่ล่อตีนนะครับ ให้ตัว damage เราได้ทำ ครับ ก็ มาด่านนี้ มาลองนะครับ ก็ยัดไปตัวเดียวเลย จะลองดู ไม่มีก็หานะครับ ตัวนี้ต้องหาให้ได้นะครับ หาง่ายๆ สายฟรีนี่ โอ้โห ต้องมีเลยตัวนี้ โหดมาก อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ เพราะผมเปิดโปรแกรมอัดวิดีโอไว้ กระตุกเลยอ่ะ เอากดออโต้ไปเลยแล้วกันนะ จะได้ไวๆ นี่ครับ เพิ่มยั่วยุ เพิ่มป้องกันนะครับ เนี่ยพอมอนคนอื่นนะมอนมาตีเรา มันจะตอบโต้ไปครับ แล้วก็ จะตอบโต้3 damage นะครับ damage 3ครั้งนะครับ สุ่มตัวนะครับ ถ้ามันขึ้นมาตอบโต้ปุ๊บ มันจะสุ่มตัวไปโจมตีนะครับ เหมือนชิ่งครับ เหมือนกระดองชิ่งครับ ป้องป้องป้อง เนี่ย เพิ่มป้องกัน เพิ่มยั่วยุ พอมอนมันตีมันก็จะตีตัวเต่าของเรานะตัวแท้ง ครับ นี่มีฮิวด้วย นะครับ เดี๋ยวคอยสังเกตดู ตอนที่เปิดโล่ นี่ครับ ไม่ติด ถ้าคือติดมันจะขึ้นว่าตอบโต้นะ เนี่ยแบบนี้ครับ ชิ่ง 1 2 ค่อนข้างดีครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามีหมาไฟ แล้วก็มีเต่าตัวเนี้ย ผมว่าไปได้ไกลมาก แทบจะไม่ติดขัดเลยอะ ตอนแรกผมก็ติดนะ แต่พอเอาเต่า มีคุณกอล์ฟแนะนำมานะครับ ว่าตัวนี้มันดีนะครับ ก็เลยเอาลองใช้ โอ้โห ผ่านฉลุยเลย นะครับ เนี่ยขึ้นตอบโต้ โอกาสติดบ่อยนะ ตอบโต้ นี่ครับ มันจะเป็น3ฮิตนะครับ จะสะท้อนกลับ3ที นี่ครับ มันจะสุ่มเป้าหมาย นี่ครับ ดีนะครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ เป็นตัวแนะนำ ภาพกระตุกนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเปิดโปรแกรมแล้วก็ปรับภาพสุดไว้ เอาเวลอัพเลย ครับผมก็ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า มีคลิปอะไรใหม่ๆ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกไว้ได้นะครับ แต่ผมจะมาทำให้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ